สวัสดีครับพบกับพวกเราครับในรายการสภาชาวบ้านครับ
สวัสดีค่ะ สภาชาวบ้าน
ผมแฮกอภิสิทธิ์หนุ่มน้อยหน้ามนขวัญใจคนยากผู้สาวกำลังนอนหนาวอยู่ตอนนี้เด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ ดิฉันสาวสวยม้วยเกินอวบต้อมสุดารัตน์ค่ะ
ครับ
ค่ะ คุณผู้ชมคะเราจะพบกันอย่างนี้เป็นประจำนะคะ ทุกวันเลยค่ะ ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์นะคะ ส่วนเสาร์อาทิตย์นะคะจะเป็นสภาชาวบ้านสัญจรสำหรับเสาร์อาทิตย์นี้อย่าพลาดเด็ดขาดเลย แม่ผ่องศรีวรนุชนะคะ มาพบกับคุณผู้ชมอย่างแน่นอนนะคะเสาร์อาทิตย์นี้ค่ะค่ะ ทางช่อง เอ็ม วี I-News Channel ตรงนี้ค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับก่อนที่จะไปพูดคุยกันก็ตีเกาะเปิดสภาชาวบ้านก่อนครับช่วงเปิดสภาชาวบ้าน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 ครับเปิดสภาชาวบ้านก็เปิดประเด็นกันเลยทีเดียวนะฮะ
ค่ะ
สำหรับวันนี้ประเด็นของสภาชาวบ้านของเรานะฮะคิดเห็นอย่างไรกับการแจกคูปอง สองพัน บาทเนี่ยช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมรอบที่สองครับ
ค่ะ จากรอบแรกนะคะที่แจกคูปองกัน ก็มีปัญหากันเยอะแยะมากมายเลยนะคะบางคนก็บอกว่าเอาคูปองไปซื้อของไม่ได้อะไรอย่างนี้นะคะ
ครับ อ่า
แต่ทีนี้ทุกอย่างก็ผ่านพ้นไปด้วยดี ตอนนี้มีการแจกคูปองรอบสองอีกแล้วคุณแฮก
เขาแจกครั้งแรกรู้สึกว่าจะนำร่องที่จังหวัด พระนครศรีอยุธยา
ค่ะ
ตอนนี้ก็ตอนแรกๆก็มีปัญหากันเยอะนะ
ใช
บอกว่าไปซื้อของแล้วก็เออ
่ ไม่ได้มากแหละ
อ่าไม่ได้มั่งแล้วก็ไปยืนรอนานไปยืนรอนานด้วย
อ่าใช้คูปองไม่ได้ ค่ะ
ฉันมาตั้งแต่เช้าตอนบ่ายค่อยจะได้ตอนเย็นค่อยจะได้อะไรประมาณนี้ฮะ
อืมค่ะแต่ตอนนี้ก็มีการแจกคูปองรอบสองออกมาแล้วนะคะก็โดยรองปลัดกระทรวงพลังงานนะคะก็ออกมาเปิดเผยบอกว่าเตรียมแจกคูปองส่วนลดร้อยละยี่สิบหรือว่า
ฮะ ครับ
ในการไปซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าเบอร์ห้าคุณแฮก
ครับ
ค่ะตอนตรงนี้เนี่ยคือจะได้ส่วนลดหรือไม่งั้นก็จ่ายเงินแจกคูปอง สองพัน บาทไปเลย
ครับ
ค่ะเริ่มตั้งแต่จะแจกรอบที่สองในวันที่ยี่สิบเอ่อวันที่สิบถึงยี่สิบกุมภาพันธ์นี้ค่ะ
ฮะ
ในพื้นที่ยี่สิบแปดจังหวัดก็ไปเช็คดูกันแล้วกันนะคะว่ามีจังหวัดอะไรบ้าง
แล้วก็ สำหรับ คูปอง สองพัน บาทนี้ก็มีส่วนลด
ค่ะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้เห็นบอกว่า แจกไปเรียบร้อยแล้ว ฮะแล้วก็
ค่ะ ชุดแรกแจกเรียบร้อยแล้ว
ประเด็นของเราคือว่า ท่านเห็นว่าอย่างไรดีไหม
ค่ะ
ไอ้คูปองเนี่ยหรือว่าอยากได้เป็นเงินสดหรือให้เป็นคูปองดีกว่า แล้วก็เออไปแลกซื้อสินค้าอะไรเบอร์ห้าเนี่ยซึ่งประหยัดพลังงานใช่ไหมประหยัดไฟ่
ค่ะ ใช
ฮะดีหรือไม่ก็อ่ะส่ง เอส เอ็ม เอส กันเข้ามาฮะ
ค่ะ
ครับผมถ้าส่ง เอส เอ็ม เอส ไม่อ่า ถ้าส่งไม่เป็น
ก็โทรศัพท์
ก็ให้ร้านส่งให้
โทรศัพท์ดีกว่านะคะโทรศัพท์มาคุยกันก็ได้ค่ะที่หมายเลข
ฮะ
ศูนย์ สอง เก้า สาม สี่ เก้า สอง ห้า แปด ถึง เก้า
ครับ
ตอนนี้เปิดรับสายเรียบร้อยแล้วนะคะ
อ่ะเปิดแล้วนะ
ค่ะโทรเข้ามาได้เลยใช่
ตอนนี้นะฮะ ถ้าโทรกิ้งเข้ามาบอกโทรติดยากจังไม่ได้นะต้องเปิดแล้วนะ
เปิดแล้วค่ะ
ครับผม
ค่ะโทรเข้ามาได้เลยนะคะ
ฮะ ครับ
แล้วก็ เอส เอ็ม เอส ของเราก็ สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ก็ส่งเข้ามาได้ตลอดนะคะแสดงความคิดเห็นได้นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอื่นก็ได้นะ
ครับ ฮะ ครับ
ค่ะโดยเฉพาะวันนี้ประเด็นของเราก็คิดเห็นอย่างไรกับการแจกคูปอง สองพัน บาทช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมรอบสอง
อ่าหรือว่าท่านใดที่อยู่ไม่ได้อยู่ในโซนที่แจกแจกคูปองเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็ จะพูดในเรื่องไอ้ที่บ้านเนี่ยตอนนี้แห้งแล้งจังเลยเรามีหลายจังหวัดแล้วตอนนี้แห้งแล้งอยู่นะฮะ
อืม ใช
ฮะก็หลังจากที่ประสบภัยน้ำท่วม
่ ค่ะ
ตอนนี้ประสบภัยแห้งแล้งอ่าอย่างนี้ก็มีครับ
ก็ส่งข่าวมาบอกกันด้วยนะคะว่าที่ไหนกำลังแห้งแล้ง
ครับผม ฮะคุณป้อมครับมี
ค่ะ ขออนุญาตรับสายมาแล้วสายแรกของเรา
ท่าน สมาชิกผู้ทรงเกียรติมาแล้วฮะ
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เพิ่งโทรมาครั้งแรกค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณอะไรคะ
ล้างค่ะ
คุณล้างโทรจากไหนเอ่ย
คุณล้าง
โทรจากกทมหลานหลวงค่ะ
อ๋ออยู่หลวงนี่เองฮะ
หลานหลวงเหรอคะ
ค่ะ
ค่ะอ๋ออยู่หลานหลวงน้ำไม่ท่วมเนาะตรงนั้น
ไม่ท่วมค่ะ
ค่ะ
ครับ
แต่สงสารคนน้ำท่วม
ค่ะ
ฮะ
แล้วก็ดิฉันเห็นด้วยกับการแจกคูปองนะคะ
ครับเพราะ
ค่ะ
เพราะว่าเขาจะได้ไปรับของที่เขาต้องการ
อะไรฮะ อืม
ดีกว่าที่ว่าจะเราจะให้เป็นเงินนะคะ
ฮะ
ค่ะ
ฮะ
แล้วก็ ตอนนี้น้ำท่วมทุกคนก็เข้าของเสียหาย
ครับ ฮะ
ค่ะ
ก็จะได้คิดว่าจะไปซื้ออะไรดี ซึ่งเขาจ่ายเป็น เราได้เป็นเงินก้อนอาจจะพันสองพันก็ทำอะไรไม่ได้
ครับ
ค่ะ
ฮะ
แต่ว่าถ้าเราไปซื้อของได้ลด เออพอดีน้องสาวดิฉันและหลานๆก็น้ำท่วมนะคะ
อ๋อเหรอคะอยู่
ครับ
เออ
อยู่ตรงไหนคะ
โอ้โหยบางบัวทอง
เต็มเต็มนะฮะ
<laughs> บ้านเดียวกันเลย
เหรอ
เขตบางบัวทองนี่เอาไม่อยู่
โอ้ย ทั่วหน้าเลย
ฮะ
ค่ะ
แต่เรื่องเอาอยู่ไม่อยู่ เรา คงไม่พูดในประเด็นที่นี่นะ
มันเป็นธรรมชาติไม่เป็นไรฮะไม่เป็นธรรมชาติครับผม
ป่าเราไม่ธรรมชาติแล้วค่ะ
ครับ
ดิฉันรู้สึกเรารู้สึกงั้นกัน
ค่ะ
ฮะ
แต่เอาเป็นว่าถ้าเราไปซื้อของเนี่ยเรารู้สึกว่ามันภูมิใจอะว่าได้ได้ของเอ่อลดราคา
อืม
ค่ะ
แค่นี้นะ
ครับครับผม
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะคุณล้างขอบคุณมากเลย
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ค่ะโอ้
โอ้โหมาเร็วไปเร็วแล้วก็ชี้ชัดเลยฮะว่าแจกคูปองดีกว่า
แสดงความคิดเห็น ค่ะ ดีกว่า
เพราะจะได้เอาไปเอ่อเอาไปรับสินค้าไปซื้อสินค้า
ไปซื้อของที่ถูกใจนะคะ
ครับผม
ก็จริงๆด้วยค่ะ
ฮะ
เพราะว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยเสียหายเยอะมากในช่วงน้ำท่วมนะคะ
ครับ
ก็เอาไปซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยโอ้โหถูกต้องแล้วค่ะ
ฮะ
เพราะว่าใครๆก็ต้องหาซื้อใหม่กันทั้งนั้นนะคะ
เอาอันนี้คุณลังมาจากกรุงเทพ
ในกรุงเทพ กรุงเทพค่ะ
กรุงเทพเรานี่เองร้านหลวงนี่เองฮะแล้วต่างจังหวัดครับคิดเห็นยังไงฮะที่ที่ได้รับคูปองเนี่ยนะครับก็โทรกันเข้ามาฮะตอนนี้กำลังเปิดสายอยู่ครับ
ใช่ ค่ะ ค่ะ เปิดสายเรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับ ฮะ
ค่ะสำหรับในกรุงเทพมหานครนะคะ หลายคนก็สงสัยว่าแจกคูปองที่ไหน
ครับ
เดี๋ยวเราจะมาบอกกันขออนุญาตรับสายนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ คุณอนุสรณ์คะ คุณคุณอนุสรณ์ค่ะ
ฮัลโหลครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับดีใจจังเลยที่ได้คุย
คุณอะไรนะฮะ ครับผม
<laughs> ขอบคุณมากค่ะ
คุณอนุสรณ์เหรือครับ
ครับ
คุณอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดด้วยเปล่าครับ
อนุสรณ์แจ้งทองหลางครับ
อ๋อ
อ๋ออยู่จังหวัดไหนคะ
ครับครับผม
อยู่สมุทรสาครครับ
สมุทรสาครน้ำท่วมละสิ
ครับ
เต็มเต็มครับ
ฮะเต็มเต็มแล้วได้รับคูปองไหม
อืม
เขตนี้มีไหม
ผมไม่อยากเอาอะไรนะ ผมสงสารรัฐบาลครับ เพราะผม
ครับ
อืม
เอาชีวิตไปแลกมา
อืม
เนาะรับผิดชอบเยอะเหลือเกินรัฐบาล
ฮะ
ครับ ผมเอาชีวิตไปแลกมา
ค่ะ
ผมไม่ผมผมไม่อยากเอาอะไรเลย ผมบอกตรง
ครับ
ค่ะ
ผมสงสาร ผมก็จนนะ แต่ว่าผมก็ ไม่รู้จะทำยังไงเพราะว่ามัน
คือรัฐบาลทำคูปองนี้เพื่อช่วยประชาชนว่างั้นเถอะ
อืม
ช่วยประชาชนแต่ต้องเอาค่ะ
แต่ว่าสงสารรัฐบาล
ต้องต้องมีเงินนะครับ รัฐบาลก็ไม่ค่อยมีเงินครับ
ครับ
ผมรู้
ค่ะ
ฮะ
อืม
แล้วแถมจะกู้เงินมาทำพวกมันก็ป่ายแข้งป่ายขาอีกผมไม่รู้ว่าจะจะทำยังไงดีครับ
อืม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 
ค่ะ คือไม่อยากได้ละคูปองเนี่ย
ผมผม อืม อยากได้ก็อยากได้ แต่ว่าผมผมทำใจผมไม่เอา
ค่ะ
ครับ
อะไรผมไม่เอาดีกว่า เพราะว่าผมสงสารมากครับ
คือคุณอนุสรณ์เข้าใจว่า รัฐบาลช่วยก็อยากได้ก็อยากได้แต่ว่าอยากให้รัฐบาลเก็บเงินส่วนนี้ไว้
ครับคือไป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 ผมอยากให้ไปไปทำไม่ให้น้ำท่วมปีนี้ดีกว่า
โอเคครับ ครับ
อืม ป้องกันน้ำท่วมดีกว่าใช่ไหมคะ
ครับ
ฮะ
ค่ะ
ครับคุณอนุสรณ์ครับขอบคุณมากเลยครับผม
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ยินดีฮะยินดีฮะ
ครับครับ
ค่ะคุณอนุสรณ์
ท่านสมาชิกจาก
สมุทรสาครค่ะ
สมุทรสาคร
ค่ะ ก็แสดงความคิดเห็นมานะคะ
ฮะ ครับ
ค่ะ ขออนุญาตรับอีกสายหนึ่งนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ คุณฉัตรชัย
ครับ สวัสดีครับสวัสดีทั้งสองคนนะ
สวัสดีค่ะ ค่ะโทรจาก
สวัสดีครับคุณชัดชัยครับ
สวัสดีทั้งสองท่านนะครับ
สุพรรณบุรีเลย
ฮะ
ค่ะ
ครับ สุพรรณบุรีตอนนี้น้ำยังไม่แห้งเลยครับ
จริงเหรอคะ
สองพี่น้องน้ำยังยังเต็มอยู่เลยครับ
ว่าสุพรรณบุรีเนี่ยเป็นบ่อข้าวบ่อน้ำก็ธรรมดาฮะแห้งยาก
<laughs> ตอนนี้ก็มันก็แห้งเป็นไปที่ที่
<laughs>
ค่ะ
แจกคูปองเนี่ยนะผมว่ามันประชาชนก็สับสนก็งวดแรกเนี่ยนะเขาแจกน้ำท่วมเนี่ยเขาไปรับกันทุกคนเลย
ครับ อ่า
ค่ะ
รับมาแล้วพวกเขาก็จะไปขึ้นกัน
ครับ
ผมว่ารัฐน่าจะทำให้มันให้มันยังไงให้ลงทะเบียนว่าเออใครจะซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยเราก็แจกแต่นี้งวดแรกเนี่ยแจกผมที่สองพี่น้องนะเห็นไปรับกันทุกคนเลยที่จังหวัดเนี่ย
อืม ครับ
ได้มาไอ้คูปองเนี่ยสองพันสองพันมา
ฮะ
มาก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรเขาก็ไม่ได้ซื้อ
อ่า
ผมว่ามันน่าจะลงทะเบียนว่าเออถ้าว่าสิ่งของที่เขาเสียหายจริงๆเนี่ยก็ลงทะเบียนนะมันก็ดีว่าเป็นส่วนลดที่ใครจะ
อืม ครับ
ค่ะ
ซื้อก็ซื้อไป
อืม
อืม
ใช่ไหม
ฮะ
รัฐบาลก็ก็มีน้ำใจที่จะช่วยเหลือแต่ไม่ใช่มาแจกอย่างเขาก่อนนี้แจก
ครับ
พูดง่ายๆผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเขาโอ้โหแจกกันไปทุกบ้านเลยอ่ะที่บ้านน้ำท่วมอย่างเงี้ย
อ้าวเหรอคะ
ฮะ
ฮะมัน
แต่แต่บางบ้านก็ไม่ได้ใช้หรือว่าไงคะ
บางบ้านเขาก็ไม่ได้ซื้ออ่ะ
อื
ฮะ
แล้วผมก็ไม่ทราบว่าไอ้เงินที่ไอ้ที่เป็นคูปองเนี่ยแล้วมันเป็นเงินเนี่ยมันมีใครได้ใครเสียผมไม่รู้นะแต่
ม
อืม
ค่ะ
ที่แจกมาเนี่ย เงินมันไอ้ไอ้เงินอันนั้นน่ะที่แจกชาวบ้านมาเนี่ยเขาจะคิดเป็นเงินศูนย์เปล่าหรือเปล่าผมไม่รู้
ค่ะ อ
อืม
แต่ถ้าแจกแบบนั้นเนี่ยเงินมันจะสูญหายไปเยอะ
ืม
ฮะ แล้วคุณชัดชัยฮะ
ค่ะ
ครับ
คุณชัดชัยคิดว่าดีหรือไม่ดี
คือถ้าแจกผู้เสียหายเนี่ยผมก็คิดว่าดีเขาก็เป็นส่วนลดแต่
ฮะ ฮะ
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าแจกบางคนเขาไม่ได้เสียหายอะไรก็รับแจกมา
ครับ
อ๋อ
เงี้ย ผม
ค่ะ
ครับ
ก็ไม่รู้ว่าไอ้คูปองอันนั้นน่ะ มันเขารัฐได้จ่ายเงินมาแล้วหรือเปล่า
อืม
อืม
เนี่ยมันมีปัญหาตรงนี้
ค่ะ
อ๋อคุณชัดชัยอยาก
แบบแบบแบบ
อยากให้สำรวจดีๆหน่อยใช่ไหมฮะคนคน
ไม่
ครับ
ที่
คุณชัยชัยหมายถึงว่าควรจะแจกให้กับคนที่เขาต้องการใช้จริงๆใช่ไหมคะ
จำเป็นจริง
ครับครับ
ไม่ใช่แจกทุกบ้าน
อ่าไม่ใช่ว่าแจกนี่แจกกันเล่นว่าอย่างงวดที่แล้วเนี่ยปะปะขึ้นรถไปรับกันนะสองพี่น้องเลยไปรับกันที่จังหวัดเนี่ยรับกันทุกบ้านน้ำ
ๆอืม
อื
ท่วมอ่ะ
ฮะ
ม
แต่เขาไม่เห็นเขาไม่ได้ซื้อเลยอ่ะบางบ้านก็อาจจะมีไปซื้อแล้วเขาก็มาบ่นกันไม่เห็นใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้อะไรทำนองเนี่ย
ครับ อ๋อ
อ่าแต่นี้ผมผมไม่ผมกลัวว่ามันจะเป็นการว่าแล้วไอ้ที่เขารับมาสองพันสองพันเป็นคูปองเนี่ย
ค่ะ
อืม
แล้วมันเป็นเงินให้มาหรือเปล่ารัฐเป็นให้เงินมาหรือเปล่า
อืม
แล้วถ้าให้มาเนี่ยแล้วชาวบ้านก็ไม่ได้ซื้อแล้วเงินจำนวนนั้นเนี่ยมันจะไปไหนจะอยู่กับใคร
เอาเงินจะออกมาไหม
ค่ะ
นะฮะ
มันไม่มันไม่ได้เบิกมันเช็ค
คือ ฮะมันมันเป็นคูปองมาอย่างเงี้ยแต่นี้ว่าสมมติว่าจังหวัดสุพรรณบุรีนี่มีน้ำท่วมอ่ะสมมตินะห้าร้อยหลังคา
อ่า ครับ
ค่ะ
เรือนก็ให้เช็คมาให้เงินมาเลยเนี่ยห้าร้อย
ฮะ
อืม
อ่าหลังคาเรือนเป็นเงินสองพันบาทเงี้ยแต่แจกไอ้ที่ว่ามาแจกประชาชนที่จะไปซื้อจริงๆอ่ะมันมันไม่ถึงหรอกว่าไอ้ที่เสียหายจริงๆมันก็มันก็มีบ้างแต่มันก็ไม่
ครับ
ค่ะ
มากถึงขนาดว่าต้องทุบครัวเรือน
ครับ
ใช่ไหมอย่างน้ำท่วมเนี่ยแถวแถวบ้านผมเนี่ย
ครับ
ยังเยอะเลยยังโกงกันโกงกันมหาราช
อืม
ค่ะ
มหาวายป่าบางบ้านไม่ท่วมเลยแต่อยู่บ้านติดกันอีกบ้านได้อีกบ้านไม่ได้เนี่ย
อืม
เนี่ยทุกวันเนี้ยทำกันแบบนี้มันโกงกันอย่างเงี้ย
ครับแล้วท่ากระเสียว
อืม
เนี่ย
มีไหมท่ากระเสียว
เอาทางเกษียวก็ไม่ท่วมหรอกครับ
ไม่ท่วมใช่ไหม
ไม่ท่วมนะตรงนั้นเขามันเป็นอ่าง
ครับสองพี่น้องเนี่ยท่วมแต่บางที่มันก็ไม่ท่วม
ค่ะ
ฮะ
อย่างผมอยู่ใกล้ใกล้วัดไผ่ลงวัวเนี่ยไม่ท่วมหรอก
ค่ะ
ฮะฮะฮะ
อ๋อแต่ของคุณฉัตรชัยนี่อยู่แถววัดไผ่ลงวัวเหรอคะ
อ่า ครับผมอยู่วัดไผ่ลงวัว
อ๋อค่ะ
ครับ
มันมันช่วงนี้มันก็ไม่ท่วมแต่บ้านไม่
ค่ะ
ครับ
ท่วมเนี่ยผมเล่าให้ฟังนะบ้านติดติดกันเนี่ยอีกสองหลังเนี่ยอาไปรับเงินทำรับเงินกันแต่อีกหลังอยู่ตรงกลางเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ไม่ท่วมแล้วผมถามว่า
ฮะ
อืม
สองหลังมันท่วมไปได้ไงอยู่ในในพื้นเดียวกัน
พื้นที่เดียวกัน
ฮะเอา
ค่ะคุณฉัตรชัยคะขอบคุณมากเลยค่ะสำหรับความคิดเห็น
อ่าเนี่ย ครับผม
ครับผม
ขอบคุณมากนะคะพรุ่ง
ครับครับ
อ่า
นี้คุยกันใหม่สวัสดีค่ะ
คุณชัดชัยแสดงความคิดเห็นเอาไว้นะฮะอย่าแบบนี้นะฮะครับผม
ค่ะ ค่ะอ่าขออนุญาตรับอีกสายหนึ่งนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณชาญคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณชาญครับ
สวัสดีค่ะคุณชาญโทรจากจังหวัดอะไรคะ
โอ้โหดีเลยมากเลยเอ้ยเอ้ยโทรจากกรุงเทพฮะ
กรุงเทพคุณ
กรุงเทพคุณชาญพยายามอย่าดูหน้าจอนะฮะมันจะดีเลย
ครับนี่นี่ผมผมรีหมดแล้วฮะ
ปิดหมดแล้วใช่ไหมคะ
อ่าครับผม
ครับ
ครับ
ค่ะชัดหรือยังคะ
อ่าชัด
เอาเลยครับคุณชาญฮะคิดเห็นยังไงฮะกับการแจกคูปอง
ค่ะ
สองพัน บาทรอบที่สอง
คูปองสองพันบาทคือคืออย่างนี้ คือคือคือประเด็นมันมันมองอยู่สองอย่าง
ค่ะ
ครับ
ก็คือของฟรี
อืม
นะฮะของฟรีเพื่อให้เกิดประโยชน์กับของฟรีเพื่อไม่ให้เกิดประโยชน์อะไรเลย
อืม
อ่าผมผมจะไม่ขอมองว่าเงิน สองพัน บาทยุคที่แล้วที่
ครับ
ที่ให้กับ แรงงานเนี่ย
ฮะ
แรงงานเขาได้เงิน สองพัน บาทแล้วเขาไปทำอะไรซึ่งเป็นเงินสด
ฮะ
ค่ะ
ถูกไหมฮะ
อ๋อที่ประกันประกันสังคมหรือเปล่าฮะ
เออนั่นแหละ
ครับ
ค่ะ
นะครับแต่คราวนี้ว่าไอ้ สองพัน บาทตอนนี้
ฮะ
มันเป็นค่าส่วนลดของเอ่อ ของ
ของอะไรฮะ
เอ่อทรัพย์สินหรือทรัพย์ของเขาที่ถูกถูกน้ำท่วม
อืมอืม
ค่ะ
นะฮะก็คือว่าคราวนี้ <coughs> เราจะไปเพ่งมองประเด็นตรงที่ว่าเออมันใช้ค่าไม่ได้
ครับ
คือทุกสิ่งทุกอย่างมันมีค่า
อืม
นะฮะเพียงแต่ว่าณตอนนี้
อืม
ค่าของเงินเนี่ยมันไม่ได้ออกมาจากเป็นเงินสด
ครับ อืม
ผมถามผมถาม พิธีกรทั้งสองคนว่า
ครับ
ค่ะ
ถ้าสมมุติว่าผมเนี่ย โดนน้ำท่วมแล้วก็ เครื่องเสียง
ราคาแสนห้า
ไม่ต้องหรอกประมาณสัก
อืม
หมื่นหนึ่ง
ฮะ
ค่ะ
นะฮะเสียหาย
ครับ
ผมได้มาสองพัน
ฮะ
ถามว่าผมจะเอาเงินเอาคูปองสองพันไปซื้อของไหม
ฮะ แล้ว
ในความเป็นจริงเนี่ยในความเป็นจริงเนี่ย ตรงนั้นเนี่ย
มันซื้อไม่ได้
มัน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 จำเป็นกับผมหรือเปล่า
อืมอืม
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ฮะ
คือคือคือ คือผมก็ไม่ได้ว่าอะไรครับทั้งสิ้นเพียงแต่กำลังจะบอกว่า คือณตอนนี้มันเป็นคูปอง
ครับ
ที่ให้ประชาชนเลือกเอา
อืม
ค่ะ
อ่าณตอนนี้คือมันก็มันก็โอเคล่ะทุกคนก็ต้องช่วยกันช่วยกันคิดแต่ไม่ใช่ช่วยกันทำลาย
ฮะ ครับ
อืม
นะฮะ
อ่าคำนี้ดีฮะ
ก็คือว่าโอเคตอนนี้คุณหม้อหุงข้าวคุณ โอเคใช้ได้ไหมถ้าหม้อหุงข้าวคุณใช้ได้
อืม
หม้อหุงข้าวคุณใช้ไม่ได้คุณใช้กระทะก็ได้เพราะผมก็เคยหุงหม้อหุงข้าวกินมาจากกระทะไฟฟ้า
ฮะ
อ่าซื้อมาสามร้อยกว่าบาทแล้วก็ใส่อะไรก็กินมาได้
ครับ
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ หลายๆอย่างที่ที่มันที่ที่ที่มันจะทำได้ก็ควรจะทำไป
อืม
อืม
อ่าตู้เย็นจากราคาห้าพันอ่า
ค่ะ
ห้าพันกว่าบาทหกพันกว่าบาทอ่าคุณได้ส่วนลดสองพันคุณคุณก็ยังได้ประหยัดอยู่
ครับ
ถูกไหมฮะ
ครับ
ค่ะ
คือคือผมไม่อยากให้มองว่า อ่าไอ้ตรงนี้มันมันเป็น มันเป็นอะไรมากมายเพียงแต่ว่าอยากจะให้มองว่า อ่าถ้ามันอะไรที่มันเป็นผลดี
ฮะ
มองโลกในแง่ดีไว้ก่อน
ฮะ
มันก็จะเป็นผลดี
คุณคุณชาญฮะ
ครับ
สรุปได้ว่าเนี่ยได้คูปองมาสองพันเนี่ยดีกว่าไม่ได้ไหมหรือยังไง ได้ได้น้อยดีกว่าไม่ได้หรือยังไงหรือว่า
เออคือคือคืออย่างนี้ฮะคืออย่างนี้
ไม่ดีหรือยังไง
คือของอะไรที่มันมาได้ฟรี
ฮะ
มันดีอยู่ไม่ดีมันอยู่ที่คนใช้
อืม
อืม <chuckles>
อ่า
ค่ะ
มัน
ฮะ
มัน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 ไม่ได้อยู่ที่ว่ามันไม่ได้อยู่ที่ว่าใครจะให้หรือไม่ให้
อืม
อย่างอย่างยุคอ่าอย่างยุครัฐบาลของอ่ารัฐบาลที่แล้วผมผมก็ได้เงินสองพันนะ
ครับ
ผมก็ได้เงินสองพันแต่ว่า
ฮะ
ผมจำได้ว่าเงินสองพันที่ผมใช้ไปก็คือผมเอาไป เอาเอาใบขับขี่
อืม
ที่หน้าขนส่งหมอชิด
ค่ะ
ไปเอาใบขับขี่ที่ วิภาวดีอ่าสน.วิภาวดี
เอาเงินสองพันบาทไปเสียค่าปรับว่างั้นเถอะ
อ่าเสียค่าปรับทั้งนั้น
ครับ
ก็คือคือผมไม่รู้ว่าคือเงินน่ะมันถ้ามันถ้าเราใช้ให้มันเป็นค่ามันก็เป็นค่า
อืม
อ่า
แล้วคูปองงวดนี้นะฮะคิดว่าจะ
ค่ะ
คือ คือคือ คูปองจะเป็นงวดไหนหรือไม่งวดไหนก็ก็อย่ามองว่าให้มันไร้ค่า
อืม
แต่เราแต่เราควรจะมองว่า
อืม
คูปองเหล่านี้เนี่ย อยู่ที่ว่ามือของใครใช้แล้วให้เกิดประโยชน์มากที่สุด
อ๋อค่ะ
เอาละผมพอเข้าใจคุณชาญแล้ว
อ่า
ค่ะก็คือว่า
ครับ
อ่า
ฮะพอเข้าใจครับพอเข้าใจ
คูปองคูปองที่แจกไปเนี่ยถ้าใครเอาไปใช้ที่มีประโยชน์ก็ก็ดีไป
ฮะ
แต่ถ้าใครเอาไปใช้ที่แบบอย่างอื่นไปที่ไม่ใช่วัตถุประสงค์ของ
ครับ
ถูกต้องครับ
รัฐบาล
แต่สิ่ง
อ๋อ
ฮะ
สิ่งที่ผมอยากเสนอแนะมากที่สุดคือณตอนนี้คือคือคงคงเสนอไม่ได้หรอก
ค่ะ
เพียงแต่ว่าอยากจะบอกได้ว่า
ครับ
ไอ้คูปองถ้า ถ้ารัฐบาลชุดนี้ คิดให้ คิดให้ ละเอียดนิดนึงก็คงจะบอกว่าอาคูปองส่วนนี้เป็นคูปองส่วนลด
อ่า
ถ้าคุณอยากเอาไปซื้อของ
ฮะ
ในเป็นส่วนลดคุณก็เอาไปซื้อไปซะ
อืม
ค่ะ
ส่วนถ้าคุณจะเอาไปแลกเป็นเงินสดเพื่อจะมาซื้อในสิ่งถ้า ก็เป็นเงินสดไปแล้วก็ อ่าตรงนี้เพียงแต่ว่าไอ้ตรงนั้นมันจะเป็นข้อข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องอ่าการเงินอะไร
อืม
ค่ะ
นะฮะเรื่องเกี่ยวกับการเครดิตเรื่องอะไรตรงนี้ ซึ่งซึ่งซึ่งตรงนั้นก็แน่นอนทุกคนก็ไม่รู้ว่า ฝนจะมาน้ำจะมาไม่มีใคร
อืม
อ่าใช่
รู้ ถูกไหมฮะ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
เพียงแต่ว่าณตอนนี้อย่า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 ทะเลาะอย่ามาทะเลาะกันคือคือไม่ใช่ทะเลาะคืออย่ามาเถียงกันเรื่องที่ว่าตรงนี้มันอยู่ที่ว่าประเด็นอยู่ที่ว่า
ครับคุณชาญ
คุณจะเอาไป เอาเอาส่วนเนี้ยไปใช้ในสิ่งอะไรที่
ทำอะไร
คือ
ค่ะ
ที่คุณว่าปัจจัยสี่คุณที่มีอยู่ในใน
อืม
ในครอบครัวคุณเนี่ย
ครับ
ค่ะ
อ่าอะไรที่มันควรจะควรจะใช้ให้ดีที่สุดเท่านั้นแหละ
ครับ ครับ ฮะ
ค่ะ เลือก
อ่า
เลือกใช้เงินให้ถูกประโยชน์
ก็
ครับคุณ
อ่า
ใช่ไหมคะ
ชาญฮะ
ก็คือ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 ไม่ไม่ที่ผมพูดทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยผมผมผมเอ่อคิดถึงคุณทักษิณชินวัตร
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ตอนตอนที่ทำตอนนั้นเมื่อก่อน อะไรล่ะ ค่ารักษาพยาบาลเมื่อก่อนแพงมาก
ครับ
ริบลิ่วอ่า อ่า อ่ามีบ้านเอื้ออาทรอ่า
ก็มาได้สามสิบบาทรักษาทุกโรค อ่า
อ่ามีอะไรอีกอ่ะ
ครับ
มี อ่ามีอ่ามีบ้านเอื้ออาทรมี มีบ้านเอื้ออาทร
มีสามสิบบาทรักษาทุกโรค
มียารักษาโรค
อ่า
มีอะไร
ค่ะ
ครับ
สามสิบบาทรักษาทุกโรคโครงการดิฉันเองค่ะ
อ่าคือคือคือผมไม่รู้ไงว่าโครงการใครผมไม่รู้ เพียงเพียงแต่ว่าเพียงแต่ว่าคือคือถ้าไม่มีคน ไม่มีคนคนนี้ก็ไม่มีไม่มี คือมันก็ไม่มีเขาเรียกว่า
ครับ
คืออุโมงค์มันขุดไม่ถึงไง
ค่ะ
คุณชาญครับผมด้วยความเคารพจริงๆครับพอดีเวลาช่วงนี้หมดฮะขอบคุณมากแล้วคุณชาญ
นึกภาพไหมฮะ อ่า โอเคขอบพระคุณ
ค่ะพรุ่งนี้
ครับ
จริงๆ
คุยกันใหม่ได้ค่ะ คุณชาญคะ
ฮะ อย่า
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับผม ครับไปพบกันช่วงหน้าฮะวันนี้คุณน้อยเพ็ญนิภามุกดามาศมาถึงแล้วครับ
ค่ะ มาแล้วเหรอคะตอนนี้
นักร้องมาแล้วฮะนักร้องหนึ่งเดียวในอีสานครับมาถึงแล้วฮะ
ค่ะ เสียงเพราะมาก
ครับช่วงหน้าไปพบกันครับช่วงนี้พักสักครู่หนึ่งครับ
ค่ะ